สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ ชวนท่านดูกราฟหุ้น Hong Kong บ้างนะครับวันนี้ ตัวไหนทรงสวยบ้างครับ ควรซื้อได้หรือยังครับ แต่คนอื่นนะฮะ ผมไม่ได้เชียร์นะฮะ ก็แค่ชวนท่านดูกราฟนะฮะ ถือว่าเป็นการทำการบ้านเองแล้วก็ ชวนท่านดูด้วยละกันนะ เพราะว่าแนวทางการเทรดผมนั้นนะผมจะซื้อหุ้นที่มันทะลุฐานราคาครับ โดยเฉพาะ52 week high นะฮะ การ break out นั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องถูกต้องแล้วก็แม่นยำเสมอไปนะครับ ความแม่นยำมันไม่แค่50-50นะฮะ ดังนั้นเนี่ย ทฤษฎีไม่แม่นฮะ ความถ้าเราอยู่ในโลกที่ อะไรเกิดขึ้นได้ตลาดหุ้นนั้น เราจำเป็นต้อง exit ให้ดีครับ position sizing ให้ดี แล้วก็ trading management ให้ดี โดยเฉพาะบริหาร risk reward ที่เป็นธุรกิจให้ได้นะครับ ต้องรอดรักษาเงินต้นคือเป้าหมายแรกของการเทรดนะครับ Holy Grail ก็คือว่า positive expectancy นะฮะ กฎทองคำการเทรดคือ cut your loss short and let your profit run นะฮะ ข้อมูลนั้นผมเอามาจากที่นี่นะครับ เป็นของ etoro นะฮะ ผมเองก็เปิด เรียกว่าไปเปิดพอร์ตอยู่เนี่ยฮะ แล้วก็ ยังคงเทรดเรื่อยมาครับ ผลงานผมก็ห่วยแตกฮะ มีกำไรสลับขาดทุน โดยส่วนใหญ่แล้วขาดทุนจะมากกว่ากำไรนะครับ นี่เป็นความจริงที่ต้องสารภาพกันครับ ผมไปค้นจากนี่นะ ถ้าจะเข้า etoro นะก็ไปที่มันจะมีสต็อกนะ แล้วก็เลือกที่ Exchange นะฮะ เป็น Hong Kong นะฮะ นี่คือตัวที่ผมมีอยู่นะ มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ก็เนี่ย กำไรไปแล้ว 14% ครับอาลีบาบา 6% วันนี้นะฮะ ที่ผมมีอยู่นะ อันนี้ กำไรแล้ว 12% นะครับ 12 ติดลบ 2% นั่นนะฮะ 20% ครับ ตัวยาเดียนะฮะ แล้วก็ ตัว ไฮตี้เหลานี่ 15% อย่าได้อู้หูอาหารนะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ผมก็โดนเละเทะนะฮะ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของการฟื้นจาก drawdown นะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนเนาะ จะได้เป็นอะไรที่ แฟร์ๆนะฮะ เดี๋ยวผมขอเลื่อนหน่อยเนาะ ให้เห็นตัวหุ้นมากขึ้นนะฮะ จะได้ดูกราฟกันนะครับ เป็นยังไงเนาะ ตอนนี้ etoro นั้นมีหุ้น Hong Kong list อยู่ 135 ตัวนะครับ บ้านเรานี่ก็มีนะฮะ เขาเรียกว่า DR นะครับ DR เดี๋ยวนะ DR นะฮะ เป็นตราสารแสดงสิทธิในหลักทรัพย์ต่างประเทศนะฮะ ซึ่งช่วย นักลงทุนไทยเนี่ยมีการลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศทั้ง ETF REIT และ Infrastructure Trust ได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ การเทรด DR เปรียบเสมือนการเปิดประตูบานใหม่แห่งโอกาสการลงทุนในต่างประเทศ ที่นอกจากช่วยลดขั้นตอนยุ่งยากในการลงทุนแล้ว ยังสามารถซื้อขายเป็นสกุลเงินบาทได้ด้วยนะฮะ นี่เป็น คำอธิบายคำว่า DR นะครับ บ้านเราก็จะมี DR มีอยู่ที่ของ Hong Kong น่าจะมี บาบาครับไปตู้นะฮะ BYD Com ครับ CN01 CN Tech ผมเหมารวมแล้วกันนะ ของจีน Hong Kong เนี่ยมันก็คือ ตลาด Hong Kong ก็เอาหุ้นจีนมาลงฮะ CN01 CN Tech 01 ครับ HK01 HK13 HKCE 01 HK Tech 13 นะฮะ แล้วก็ NetEase ไม่แน่ใจ NetEase ใช่นะฮะ ใช่พิงอัน 80 แล้วก็จะมี Tencent 80 แล้วก็ Xiaomi 80 นะครับ ผม ลงทั้ง etoro นะ แล้วก็ลงทั้งหุ้นลงทั้งตลาดไทยครับ ความจริงนะ Streaming นะฮะ มันก็คือ etoro นะฮะ คล้ายกันเพียงแต่ว่า ด้วยความที่ Streaming เป็นของคนไทยไง มันก็มีความน่าเชื่อถือมากกว่านะ etoro นี่ก็เป็นของต่างประเทศ ความคุ้นชิน ความคุ้นเคย และความน่าเชื่อถือก็แตกต่างกันไปนะครับ ผมเองก็เชื่อทั้งสองฝั่งนะครับนะ แต่ว่า ถ้าเชื่อมากกว่าก็เป็นของไทยนะครับ เราเทรดผ่านโบรกเกอร์ไทยนะ แล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่ มั่นใจมากกว่านะ เป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะ Hong Kong เนี่ย etoro ก็มี list อยู่ 135 ตัวนะ เดี๋ยวดูกราฟกันนะครับ ผมก็จะเปิดนี้นะ นี่ก็จะเป็น ดูไปเรื่อยแล้วกัน เน็ตมันช้าก็ไม่เป็นไรเนาะ Tencent ฮะ Tencent เนี่ย ก็ยังน่าจะยังไม่52 week high นะ คาดว่านะอย่างประมาณนี้นะ เพราะว่าApril นะ April May เฮ้ย ได้นี่ น่าจะประมาณนี้ครับกำลัง52 week high เลยนะ ก็ถ้าเป็นภาพใหญ่ก็เพิ่งฟื้นมานะครับ เพิ่งฟื้นมาจากก้นแบบที่ baby ฮะ baby มันเคยอยู่ยอดถึง 755 นะครับเนี่ย อาจจะเป็นการฟื้นตัวแบบนี้ก็ได้นะฮะ ระยะสั้นนะ จาก 199 ไปที่ 400 ก็โอ้2เท่านะครับ ก็คาดหวังนะ 276 เนี่ย อาจจะไปสัก 500 ก็ได้นะโอ้ถ้า 500 จริงนี่ผมเฮฮาเลยนะฮะ ต่อมาเป็น Xiaomi นะครับ Tencent นี่ผมมีอยู่ที่ เมืองไทยนะ มีที่ Streaming นะครับ ซื้อที่นี่มากกว่านะครับ Xiaomi เนี่ยนะ ถือว่ามีความแข็งแรงมากกว่าเพื่อนนะครับ ดูจากนี้แล้วเนาะ เนี่ย นี่ครับ เมื่อกี้ Tencent มันมี wave นี่ใหญ่ใช่ไหม wave ต่อมามันเล็กอันนี้ มันยกขึ้นครับ wave นี่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยนะ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ นี่ผมก็มีที่ Hong Kong เพราะว่า ผมเคยได้ตรงโซนนี้ครับทะลุนี้ได้แล้วขายตรงโซนนี้ครับจากนั้นก็เข้าใหม่ครับ ตรงโซนประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็สวยครับ สวยแข็งแรงครับ คาดหวังนะ มันจะไปรอบใหญ่นะ รอบใหญ่นี่ฮะ สนุกเลยนะฮะ ไม่ตวนฮะ ไม่ถวนไม่ตวนสักอย่างเนี่ย ก็ฟื้นได้ดีฮะแต่ยังไม่ชัดเจนนะฮะ มันมีวิธีการนะวิธีการสกรีนที่ง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะก็สกรีนอีกว่าเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ เอ๊ะผมเคยทำได้จำไม่ได้แล้วครับยังไงไม่รู้นะฮะ ทิ้งไปแล้วกันนะเอาตัวที่มันนี่แล้วกันเอาตัวที่มัน อยู่ top แล้วกันนะ ตัว อาลีบาบาก็เพิ่งทะลุฐานฮะ ทะลุฐานด้านล่างที่ย่ำมาอย่างสวยนะเป็น flat base ได้นะก็ น่าสนใจครับน่าสนใจ BYD BYD chart นะฮะก็ ผมเคยทำเอาไว้ตั้งแต่อดีตนะฮะทำกันบ้านไว้ ก็เพิ่งฟื้นฮะแต่ตัวนี้ยืนดีนะแต่มันก็ เป็นฐานราคาที่เป็นการอยู่ในกรอบ ที่มันค่อนข้างกว้างนะครับรวมๆนะ ก็เพิ่งทำได้สวยเนี่ยฮะตรงนี้เนาะ BYD ซินหยีซินยี่นะฮะ ทีนี้ก็เพิ่งฟื้นจากก้นได้อย่างมีพลังนะแล้วก็พักตัวแรงมาหน่อยฮะพักฐานแรงมาหน่อยก็ต้องรอข้ามนี้ได้เนาะ กีลี่ครับกีลี่นี่เป็น รถยนต์ไฟฟ้านะฮะ ก็ ถ้ามองเป็น Wyckoff ก็ ยังไม่ชัดเจนเนาะต้องระดับนี้ข้ามได้ถึงจะสวยนะครับ China Petroleum นะ China Petroleum ก็ฟื้นตัวได้ดีนะ มันจะมีระดับนี้ที่เป็นระดับเรียกว่าเป็น แนวต้านใหญ่เนาะ ข้ามได้แล้วก็ร่วงลงมา เรียกว่า ปฏิเสธลงมานะครับก็ยังคงไม่ชัดเจนนะครับ ส่วนตัวผมชอบหุ้นเทคโนโลยีของ Hong Kong กับจีนนะผมว่ามันมีพลังดีนะมันมีเหมือนกับ เรียกว่ามัน ก็ไป อาจจะถึงขั้นเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงโลกได้เหมือนกันนะ อะไรเนี่ย China National Building Material ก็ไม่มีอะไรนะฮะ China Gas ผมจะทำสัก 20 นาทีนะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วกันนะครับเพราะว่า ยาวไปอาจไม่มีคนชมนะฮะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ China Gas China Railway อาจจะมีเสียงนกเอี้ยงหน่อยนะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นธรรมชาตินะฮะ <laughs> เป็นบ้านคนอยู่แต่นกเอี้ยงมาอยู่นะฮะ ก็ ขึ้นได้ เรื่อยๆแต่ว่าจบรอบก็เละนะฮะตัวนี้ China Railway นะฮะ ตัวนี้ King Soft นี่ผมมีนะฮะ King Soft ทำเกมนะฮะตัวนี้นะ ก็ไปได้ดีนะฮะ ไปได้ดีค่อยๆขึ้นไปเรื่อยนะฮะ GLC Technology ก็ไม่มีอะไรเนาะ China Unicon HK ก็ไม่มีอะไรนะฮะก็ถือว่าเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่นะครับเพียงแต่ว่า ทะลุได้ครับแล้วก็ลงมา test ระดับนี้นะฮะ ก็ไม่เลวนะ เนี่ย ถ้าลงมา retest แล้วเด้งกลับผมว่าน่าสนใจตรงนี้นะเดี๋ยวผมตั้งไว้หน่อยสัก6แล้วกันนะ alert สัก6นะ เดี๋ยวค่อยดูอีกทีถ้ามันเด้ง สัก6แหละผมว่าโอเค ต่อมาข้อดีของนี่แหละของตัว etoro คือตั้ง alert ได้ครับตั้ง stop loss ได้ครับมันง่ายผมชอบเลยนะแต่ว่า บ้านเราในเมืองไทยก็ ทำไม่ได้ครับเขา ไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่เพราะว่า มันก็เล่นกับเนี่ยเนาะคือถ้าสั่งตัดขาดทุนแล้วมันมีปัญหาเนี่ย เมาก็รับไม่ได้ครับที่จะต้องตัดขาดทุนนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ก็ China Communication ก็เพิ่งฟื้นนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ชัดเจนเนาะ มันมีที่น่าสนใจคือมันมี gap นะฮะ break away gap นะถ้ามันไปต่อเนี่ยก็สวยครับตรงนี้เนาะ ตั้งแต่ประมาณสัก break away gap มาลงมาเป็นฐานสวยนะ cup handle แล้วก็ลงมาครับ test เนี่ยแล้วก็ไปต่อนะ 3.9 ไปที่ 4.2 เนี่ยตัวนี้จุดซื้อเลยไปแล้วฮะ China หลงหยวน หลงหยวน ตัวนี้ก็เป็นการสร้างฐานสวยนะฮะเนี่ย China หลงหยวนครับเนี่ยก็อยู่ที่6ครับ เดี๋ยวตั้งไว้หน่อยแชร์เลิศ6นะครับ ต่อมาเป็น JD ครับ JD.com JD.com นะครับเป็นเว็บไซต์ก็ทะลุฐานได้ดีนะครับฐานระดับนี้เนาะไปแล้วครับ มีการทะลุได้แล้วลงมา retest แล้วไปต่อนะฮะ แต่ถ้าดูภาพใหญ่ก็โอ้โห <laughs> ข้างหน้ายากลำบากเหลือเกินนะฮะ ต้องมีแรงซื้อมหาศาลนะฮะต้องมี story นะ ไม่รู้ว่าที่ก่อนอันนี้มันปั่นหรือเปล่านะฮะ หุ้นตัวนี้แข็งแรงครับ Bank of China นะครับก็ ยกขึ้นครับยก high ยก low นะแล้วก็เพิ่งทะลุได้ครับ 52 week high ได้เนาะแล้วก็ retest ฮะ retest ที่ระดับนี้ครับนะฮะ test ระดับนี้นะฮะ 3.5 เหรอ 3.6 แล้วกันเนาะ อะไรวะไหน มัน alert ได้หมดนะฮะได้ไม่ แน่ใจว่าแต่ว่า เยอะมากครับนะ alert ไม่มีจำกัดนะตัวนี้นะดีฮะเป็นข้อดีฮะ อันนี้ก็ Alibaba Healthcare ก็ยังไม่ชัดเจนเนาะ ยังอยู่ที่ก้นอยู่เลยนะฮะ ตัวนี้เป็น BYD Electronic BYD มีอยู่ 2 ตัวนะครับในตลาดนะฮะมันจะมี BYD แบบ อินเตอร์กับ BYD แบบ ท้องถิ่นนะ <laughs> ก็ไม่รู้ยังไงนะ แต่ตัวนี้ก็ เคยทำได้สวยในช่วงนี้แล้วก็จบไปครับนะจบ neckline ไปเนาะ ยังไม่ชัดเจนฮะ ตัวนี้เป็น เรียกว่าเป็นอะไรผิงอันครับผิงอันเนี่ยผมก็มีนะครับผมก็เพิ่งซื้อไปนะ ก็เพิ่งทะลุฐานครับเป็นลักษณะของ double bottom แล้วกันนะฮะเพิ่งไปได้นะ ภาพใหญ่ก็โอ้โห <laughs> ภาวนาให้รอบใหญ่แล้วกันครับน่าจะคุ้มอยู่นะฮะ reward น่าจะได้ก้อนโตนะฮะ ตัวนี้เป็น Lenovo ก็ ฐานไม่สวยนะฮะ Great Wall Great Wall นี่ ถ้าดูภาพใหญ่นี่สวยนะ มันขึ้นไปเนี่ยเรียกว่าเป็น ท้าทายนะครับท้าทายระดับ แนวต้านของการสะสมนะครับ ถ้าข้าม 12.5 ได้นี่ผมว่าโอ้โหฮะ น่าจับตามองและน่าเข้าไปนะครับเพราะว่ามันมีการสะสมที่ยาวนานมาตั้งแต่ปี 2022 เลยฮะ 2022 นะฮะ ตอนนี้ก็ 24 ครับ ก็เกือบ3ก็เกือบ 2 ปีฮะใช่ไหม23นะฮะ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ครับผมแย่ไปฮะ ก็น่าสนใจครับในตรงนี้เนาะ เคยจะได้ละแต่ตอนนี้ก็ มีการเรียกว่า retest ลงมานะฮะ China Evergrande นะฮะ Evergrande ตัวนี้มักที่มีข่าวนะฮะ มีข่าวเรื่องของอะไรสักอย่างฮะลงโหดครับ ลงลิฟต์เลยครับ จาก 27 ลงมาที่ 0.1 ครับอารมณ์ประมาณ IEC นะ <laughs> ยาเดียครับ ยาเดียนี่เป็นยังไงเอ่ย ยาเดียก็ ยังไม่ชัดเจนเนาะความจริงอ่ะ ผมว่าฐานราคามันก็ประหลาดนะฮะ จะว่าไปแล้วมันก็เป็นการเรียกว่าสร้างฐานข้างบนนะ ออกแนว จะเรียกว่า cup with handle ก็ได้นะหรือจะเรียกว่าอะไรก็ตามนะแต่มันก็ ถ้ามองจาก ระยะสั้นนี่ก็ผมว่ากรอบตรงเนี้ยเนี่ยโซนนี้แหละครับที่เป็นโซนท้าทายนะถ้าทะลุได้ก็ ถือว่ามีพลังสูงนะฮะ ต่อไปไหตี้เหลาครับ ก็เป็น เชนร้าน ชาบูใช่ไหมหมาล่าปะ <laughs> ไม่แน่ใจผมเคยเดินผ่านหลายรอบนะครับ เป็น ชาบูพรีเมียมใช่ไหม คุ้นๆนะผมไม่เคยเข้าก็เลยไม่แน่ใจว่าจะ จำกัดความว่ายังไงนะ ก็ไม่สวยเนาะแปลกๆฮะ แปลกๆฮะ ผมมีนี่หว่า ผมกำไรไปแล้ว 15% นะเข้าตรงไหนวะจำไม่ได้นะครับ SMIC เนี่ยตัวนี้ไม่ให้ขายแล้วครับไม่มีการซื้อขายที่นี่แล้วเนาะก็ข้ามไปแล้วกัน ผิงอันเฮลท์แคร์ ก็ไม่มีอะไรนะZTE ครับ เกี่ยวกับมือถือนะฮะ เกี่ยวกับมือถือตัวนี้ ก็ไม่เลวเนาะ แต่ว่าต้องข้ามระดับนี้ได้ฮะ 18.27 นะครับ ตัวนี้ China Everbright Environment Group ก็เป็นการขึ้นแบบ เขย่าเนาะสะสมดีเว้ย ขึ้นไปย่อลงมาขึ้นไปเทขายสะสมว่ะ <laughs> สะสมสวยดี ตรงนี้ก็ต้องกรอบนี้ฮะ กรอบที่ระดับ 3.74 นะค่อยว่ากันแต่การสะสมน่าสนใจนะตรงนี้นะ ผมตั้งหน่อยเนาะ 3.75 แล้วกันฮะ 3.75 ต่อมาอันนี้ไม่มีการซื้อขายข้ามไปแล้วเนาะ Sunny Optical ครับ Sunny Optical ก็น่าจะเป็นเรื่อง ของแว่นเนาะเลน ไม่มีอะไร Agricultural Bank อันนี้เป็น เหมือนธกส.ไหมเนี่ยธกส.จีนนะ เป็นไง อุ้ยแบงค์สวยนะครับโอ้แข็งแรงมากเลยเว้ย ไอ้ยะ แข็งแรงมากเลยฮะ นี่ครับตรงนี้นะดูระดับที่เคยอ้างอิงนี่นะฮะ ประมาณสัก 3.27 ครับแล้วก็มันขึ้นมา ทดสอบแล้วก็มีการ เรียกว่าต่อสู้กันครับแล้วก็ชนะแล้วก็ไปต่อครับนะ 3.3 แล้วก็ไปถึงตรงนี้ 3.4 ก็ยังคง น่าสนใจนะฮะ ถ้าจะซื้อก็ต้อง buy on dip อันนี้ตรงที่มันย่อลงมาไงฮะ <laughs> ผมไม่มีฮะผมไม่มีฮะ ต่อมา Industrial and Commercial Bank หุ้นธนาคารกลุ่มธนาคารดีนะฮะวิ่งดีนะ นี่ครับก็วิ่งเช่นก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ปิโตรไชน่า ปิโตรไชน่านะเป็นไงโอ้ก็ สวยเหมือนกันนะครับ ข้ามนี้ได้เนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นระดับ แนวต้านใหญ่ก็ข้ามได้แล้วก็มา retest ครับแล้วไปต่อนะฮะ ผมใช้เส้นแล้วเนี่ย50 วันนะครับเป็นตัวก็เป็นเทรนด์ที่สวยนะครับ ซื้อตรงนี้ ขายตรงนี้ ซื้อตรงนี้ทนรวยไปยังไม่ได้ขายนะครับ ต่อมาเป็น China Merchant Bank หุ้นธนาคารของ ตลาดหุ้น Hong Kong นี่โอเคนะแข็งแรงมากเลยนะครับนี่ครับ ก็ฟื้นแบบว่าเป็นตัว จะเรียกว่าเป็น invert head shoulder ก็ได้นะฮะก็ข้ามนี้ได้นะฮะเนี่ยผมเห็นเนี่ยแหละก็ซื้อโซนนี้ฮะ ต่อมาเป็น Techtronic นะฮะ Techtronic ก็ นี่มีกรอบน่าสนใจครับโซนนี้มันขึ้นมาชนแล้วมันไม่ผ่านไว้เดี๋ยวนะ110ครับผมขอตั้งหน่อยครับ1112แล้วกันเนาะ เผื่อไว้นิดหน่อย ต่อไปเป็น Super International Holding นะฮะ ไม่เปิดให้เทรดก็ข้ามไปแล้วกันเนาะ ซิจิน Mining หุ้นเกี่ยวกับการขุดเจาะนะครับเฮ้ยไม่เร็วเว้ยตัวนี้เว้ย นี่ครับทะลุฐานนี้ได้นะแล้วก็ไปต่อแล้วก็ กำลังจะมีฐานราคาแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ข้ามได้ลงมาแล้วก็ ตรงนี้นะฮะ 18.2 คือถ้าจะมองเป็น invert จะมองเป็น cup handle ก็ได้นะ cup handle ตรงนี้นะก็ประมาณนี้ฮะ 17.8 นะฮะ ไว้ก่อนแล้วกัน ตั้งไว้ก่อน ต่อมาเป็นตัว ยูโจเหรอถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ property สร้างบ้านเหรอ สังหาก็จบนะฮะ AIA ครับ AIA Hong Kong นะฮะเป็นไง โอ้อะไรเนี่ย เละเทะฮะ <laughs> หุ้นประกันก็ไม่ค่อยดีเลยเนาะ ต่อมาเป็น China Instruction Bank ธนาคาร ก็น่าจะเป็นว่าจะ ขึ้นดีฮะ ธนาคารนะครับก็ขึ้นดีฮะขึ้นไปนะ ฐานสวยเนี่ยนะ 4.9 เนี่ยCNG Power CGN Power นะฮะ พลังงานเหรอ ก็ ขึ้นมาทะลุตรงนี้ครับ ตรงนี้ว่าทะลุได้เนาะฐานราคาเนี่ย ย่อลงมานะครับก็มีพลังนะมีพลังนะฮะต้องรอการสร้างฐานรอบนี้จะยังไงเนาะ AAC ก็มีการ เลยนะ ทะลุได้1ทะลุได้2ก็ระดับนี้ฮะ 26.8 แล้วกันเนาะ 26.8 มาเป็น เวยชัยนะครับ เวชัย power อู้สวยเนี่ยขึ้นมาครับนะฮะ ขึ้นมาได้แล้วก็พักตัวครับแล้วก็ดีดขึ้น ว่าระดับนี้มันโอเคมากเนาะ trend line เนี่ย ลงมาถึงก็ดีดขึ้นไปครับเนี่ยสวยดีนะ ต่อมาเป็นนิโอครับ นิโอก็เป็น รถยนต์ไฟฟ้านะครับก็อะไรเนี่ย วินมาโก้อันนี้มาเก๊าฮะวินมาเก๊าก็น่าจะเป็นคาสิโนฮะเดานะผมเดานะ เฮ้ยสร้างฐานไม่เร็วนะเนี่ยระดับเนี้ย วินมาเก๊าเนี่ย สุดท้ายแล้วกันนะครับ Hong Kong Exchange and Clearing and Clearing จริงด้วยนะฮะ ก็โอ้โหเพิ่งฟื้นจากก้นเช่นกันนะครับ โอ้โห นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับเอ้ยไม่ใช่ดิคลิปนี้สิอันเนี้ยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ